สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ น้องเมย์บอกว่ามีกล่อง
วันนี้ วันนี้บอกว่าเมย์บอกว่าให้พี่เหน่งเนี่ยประกอบตู้เสื้อผ้าลูกให้หน่อยตู้เสื้อผ้าเด็กเล็กนะคะ เพราะว่ายายๆเนี่ยส่งเสื้อผ้ามาจากที่ฟินแลนด์แล้วเราไม่มีตู้เก็บ คือพี่เหน่งนะคะให้โจทย์เมย์มาว่าจะซื้ออะไรก็ได้เข้าบ้านแต่ขออย่างเดียวต้องไม่ใช่วัสดุที่เป็นไม้อัด
อืม
ดังนั้นเมย์จะได้เลือกแค่ไม่พลาสติกเกรดดีก็ต้องเป็นเหล็กนะคะ
เพราะว่าถ้าเป็นไม้อัดน่ะ เคยมีประสบการณ์หลายครั้งแล้วไม้อัดบางทีมันเป็นผุยไง
อือฮึ
แล้วคือ เอฟ ซี น่าจะไม่รู้เรื่องนี้ ผมเป็นโรคภูมิแพ้ เป็นภูมิแพ้นะ เอฟ ซี ก็จะแพ้พวกฝุ่นอะไรพวกเนี้ย มาเมื่อ สองสามอาทิตย์ที่แล้วนี่คือก็คือไปหาหมอนะฮะ มันก็ก็เลยพยายามที่จะลดลดปัญหาเรื่องภูมิแพ้ให้มากที่สุด
อืม
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะ เอฟ ซี ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว ก็ไปหาหมอประมาณหนึ่งเดือน
พี่เหน่งเห็นหรือยังว่าตู้มันต้องเป็นรูปไหน
หมอก็ให้ เห็นแล้ว คิดว่าเป็นตู้เหล็กหรือว่าเป็นตู้พลาสติกเนี่ย มันจะลดการเป็นเป็นเป็นฝุ่นเป็นผงอะไรได้ แต่ถ้าที่มีอยู่แล้วก็คือก็ใช้ไป แต่ว่าถ้าเริ่มซื้อใหม่เนี่ย ก็จะพยายามที่จะให้เป็นเหล็กให้ได้ เหมือนตู้เสื้อผ้าก็ให้เป็นเหล็ก แล้วก็ตู้ต่างๆก็จะให้เป็นเหล็ก แล้วก็เป็นอลูมิเนียม ก็ตัวเก่าก็คือใช้ไป แต่ตัวใหม่ก็คือพยายามซื้อเป็นแบบนั้น ปุ๊บ ก็เปิดขึ้นมา ปั๊บ
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work Out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no, I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so.
ทาดา
No, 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 no.
เสร็จแล้วนะคะพ่อเหน่งประกอบตู้ให้ลูกเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะไซส์
ประมาณครึ่งชั่วโมงในการทำก็งงๆซาวๆอยู่นะ เอฟ ซี ว่าจะประกอบยังไงแต่ว่ามันกึ่งเขาพับมาเรียบร้อย
อ่า
ก็ดูนิดหน่อยก็ถือว่าโอเคนะอันนี้ไม่ได้ขายนะ เอฟ ซี อันนี้ไม่ได้ขายเป็นเป็นกล่องเอ่อกึ่งเป็นตู้เราสามารถที่จะมาประยุกต์ได้เขาก็เซตมาให้อันนี้ข้างบนทะแดปึ๊บแล้วก็มีที่แขวนเสื้อผ้าข้างบนใช่ไหม
ใช่ ใช่
นี่
ก็จะสำหรับเสื้อเด็กนะคะ
มันเหลือมาหนึ่งนะเมย์นี่แต่ว่าไม่ได้ใช้น่าจะเป็นชั้นที่อยู่ข้างใน
คืออะไรอ่ะ อ๋อเหมือนกับว่าเราอาจจะพับก็ได้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่อันนี้ก็คือวางไว้ข้างในได้ก็จะเป็นประมาณนี้ปึ๊บแต่ว่าเราคงแขวนแหละนี่ปึ๊บ
อือฮึ โอเค
นี่แล้วก็ตรงนี้ก็แขวนได้นี้เขาให้มาครบเลยนะคือก็เหมือนใส่ใจในรายละเอียดอะอย่างเช่นตรงเนี้ยเป็นแม่เหล็กอะเวลาเปิดปิดใช่ป่ะปุ๊บมันจะดังตับตับ
อืม
นี่เปิดปุ๊บเขาก็ให้มาด้วยแม่เหล็กนะฮะเซตนี้ตึ๊บนี่ปิดเรียบร้อยใส่เสื้อผ้าเด็กน่าจะได้ประมาณพออยู่นะพี่ว่าเด็ก
หนูซื้อมาอันเดียวก่อนถ้าไม่พอค่อยเพิ่ม
แต่พี่มองมองมองเข้ามาจากข้างนอกนะคือมันเข้ากับเข้ากับสีผนังพอดีเป๊ะเลย
ใช่หนูเป็นคนเลือกสีเอง
เหรอ
ใช่
มันเข้ากับผนังพอดีเลยอ่ะดูใน เอฟ ซี เมลองถ่ายมาจากตรงนั้นดู
ก่อนที่ยายๆส่งมา
สีเข้ากับเอ่อผนังมากโอเคเลยอ่ะเนี่ย เอฟ ซี
นี่นะคะก็จะเป็นชุดชุดชุดที่ยายๆส่งมาอันนี้ของแฝดผู้หญิงลูกลูกสาวพอดีว่าเมย์ยังไม่ได้ซื้อ
พบ อือ อืม
ไม้แขวนมันกำลังส่งมาแล้วค่ะ
อ๋อไม้แขวนขนาดเล็กใช่ไหม
ใช่ มันก็จะเหมือนกับว่าแขวนไว้ตรงเนี้ย
แขวนไม่ได้
แขวนดีกว่า
นี่
หรือว่าถ้าอยากพับก็ได้แต่ว่าอันนี้เมย์จะซักอีกรอบอยู่นะคะ
พับก็ได้
ถ้าจะพับก็พับเก็บไว้ประมาณ
อันนี้เป็นของที่ แม่ยายส่งมานะ เอฟ ซี ก็ส่งมาประมาณ
เมย์ก็ว่าจะ
หลายกระสอบ
ยัดไว้ในนี้ก่อน ก็จะแบบว่ามีอย่างเงี้ย เสื้อ อันนี้น่าจะของลูกชาย
อือฮึ
น่ารักไหม
น่ารักน่ารัก สีแบบโทนสีแบบวินเทจมาก
ให้เขาใส่ ใส่ด้วยกัน อันนี้ก็กางเกง
อืม
กางเกงกับเสื้อเข้าเซ็ต
ใช่
แล้วก็ พับก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องทำความสะอาดตู้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ต้อง เอ่อเช็ดสเปรย์แอลกอฮอล์อะไรก่อนเนาะ
ใช่ ต้องต้องฉีดฉีดฆ่าเชื้อก่อน
นี่ก็แบบว่า คือส่งมาหลายไซส์มาก อันนี้ก็ไซส์โตขึ้นมาหน่อย มีสองตัวใส่เหมือนกัน แล้วก็ เนี่ยน้ำตาลลายนี้
อาจจะต้องอีกตู้หนึ่งเพราะว่าหนึ่งคนหนึ่งตู้พอดี
ตอนแรกหนูก็คิดว่าไม่รู้ไงว่าซื้อมาแค่ไหนถึงจะพอนะคะ
อือฮึ
ก็เลยซื้อตู้เดียวแต่มีสองเขาเรียกว่าสองสองที่แขวน
อ๋อ
เผื่อจะแยกว่าอันนี้ของลูกสาว อันนี้ของลูกชาย คือถ้าไม่พอเราก็ค่อยเพิ่ม
อ่า ใช่ใช่ แต่ดูแล้วก็โอเคสี วัสดุเป็นพลาสติกผ่านแล้วก็สีก็โอเคถือว่าผ่านเข้ากับเข้ากับบ้านได้
อืมก็จะมี
เข้ากับห้องได้นะ เอฟซี
อย่างเงี้ยเป็นใส่นอนในห้องแอร์นะคะ ชุดตอนดึกๆลาย
อือฮึ
น่ารักมากเลยสมัยเมย์กับพี่เหน่งไม่ค่อยมีลายอะไรแบบนี้
ลาย
ใช่ไหม
อุ้ยสมัยพี่เนี่ย คิดว่านะ อันนี้คือมองจากเอ่อรอบบ้านรอบข้างๆด้วย
อือฮะ
ส่วนมากก็ใช้ผ้าอ้อมไปจนโตเนี่ย
ใช
จนแบบว่า
่
เป็นหกเจ็ดเดือนมั้งพี่ว่าคิดว่า
ยายๆซื้อเอี้ยมมาด้วย
เออนี่สวยสวย
อันนี้น่าจะของลูกชายลายสิงโต
อือฮึ
มีทั้งอของใหม่ แล้วก็ของที่หลานเมย์เนี่ย ใช้แล้วแล้วก็ โตแล้วก็ใส่ไม่ได้แล้วจะแต่ว่าหลานเมย์ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงยายๆเขาก็เลยต้องซื้อของใหม่อ่ะให้ลูกชาย
อืม ก็พอดีเลยวันนี้ได้เฟอร์นิเจอร์ใหม่สองชิ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นทีวีหนึ่งชิ้นแล้วก็ตู้ เราทั้งห้องมีแค่นี้ไหมเขาเรียกว่า
เราก็เก็บไว้ก่อนแล้วเราก็จะซัก
ห้องสไตล์มินิมอล คือมีแค่สองอย่างทีวีกับตู้มินิมอล
น่ารักไหม
น่ารักน่ารักดี
มีเยอะมากเลยนะคะถ้าเกิดว่าเอาออกมาโชว์ทุกตัวนี่อาจจะเป็นชั่วโมง <laughs> เป็นชั่วโมง
เยอะมากเยอะมากแต่ว่าก็คือน่ารักทั้งนั้นเลยต้นน่ารักน่ารัก
ใช่ นี่ค่ะแล้วเราก็ปิดไว้ก่อนจริงๆยังมีอีกนะพี่เหน่งเอาออกมาไม่หมด
อ่า
อันนี้คือเอาแบบคร่าวๆ
นี่นะฮะคร่าวๆนี่นะฮะอันนี้คือภาพแบบไซส์จริงนะ เอฟ ซี
อันนี้ส่วนสูงเมย์
ส่วนสูงของน้องเมย์
เมย์สูงร้อยหกสิบ
ห้อง ห้องก็จะโทนประมาณนี้นะ เอฟ ซี
<laughs>
นี่คุณแม่มาพอดีเลย
สี สีเดียวกับ
แม่มาดูตู้สวยไหม แม่ทำกับข้าวนะ นี่นะ เอฟ ซี โอเคเลยประมาณนี้ ต้องสั่งเพิ่มอีกหนึ่งตู้ ก็ เดี๋ยวน้องเมย์ทานทานข้าวนะครับ สั่งข้าวมาแล้ว
เอ่อห้องนี้ก็ยังจัดไม่เสร็จอยู่ดีนะ <laughs> เพราะว่า
ค่อยๆจัดไป
มันก็ยังขาดหลายอย่างของอะมีแล้วแต่ว่า ขาดพวกตู้เนาะใช่ไหม
อืม
แล้วก็ ผ้าม่านด้วยแล้วก็เดี๋ยวติดแอร์ด้วยก็ยังไม่ลงตัวว่าจะติดแอร์ตรงไหน แต่คร่าวๆคิดว่า
น่าจะอยู่ข้างบนตรงนั้น
น่าอยู่ตรงนี้เนาะคือตอนแรกอะเมย์คิดว่าถ้าพี่เหน่งไม่ได้ติดแอร์ตรงนี้นะคะเมย์ว่าจะใส่ผ้าม่านที่ราวอะติดกับฝ้าไปเลยแล้วให้มันเป็นสูงยาวลงมา
อืม
แต่ว่าพี่เหน่งอาจจะติดแอร์ตรงนี้ ก็เลยต้องเปลี่ยน อาจจะเปลี่ยนเป็นหน้าต่างแบบมูลี่ไม้สวย
ประมาณนี้นะครับ
ๆค่ะจะประมาณนี้
เอฟ ซี ห้อง วันนี้อัปเดตห้องวันนี้นะฮะก็
มานั่งดูทีวี
ก็จะประมาณนี้มานั่งดูทีวี
อ๋อแล้วก็มีคนบอกว่าแล้วถ้าถ้าเราเอาของมาเยอะแล้วแล้วลูกเราจะจะอยู่ตรงไหนแบบกลัวไม่กว้างเขาอาจจะอยากคานเยอะเมย์ก็เลยคิดว่า เมย์อาจจะกั้นคอกอยู่นะคะแต่ว่าไม่ใช่ตอนที่เขาเกิด ก็คือ คือตอนที่เขาแรกเกิดเขาอาจจะแค่กินนมเนาะยังนอนอยู่แต่ว่าถ้าเขาเริ่มคลานเมื่อไหร่เนี่ย สิ่งที่เมย์คิดนะกั้นคอกคือ เมย์อาจจะให้โซนเนี้ยเป็นโซน โซนดูทีวีกินข้าวโซฟาเนาะจะอยู่ประมาณนี้ แล้วเมย์ก็จะกั้นยาวเลยติดผนังเป็นคอกหนึ่ง
อืม
ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ เป็นคอกเหมือนกันก็ยาวจะเป็นสอง สอง คือซื้อคอกเพิ่มอ่ะสองด้านแต่ว่าอีกสองด้านอ่ะคือกำแพง
อือฮึ
คือให้ตรงเนี้ย ให้พื้นที่เขาไปเลยแล้วก็เราก็มานอนตรงนี้ได้ส่วนของทุกอย่างนะคะก็จะเอาไว้มุมนั้นกับมุมนั้น
อืม
ก็จะประมาณนี้นะคะที่ที่เมย์แพนไว้ เนาะพี่ว่าโอเคไหม
ใช่ใช่โอเคประมาณนี้นะครับ เอฟ ซีเดี๋ยวน้องเมย์ทานข้าวก่อน
อืม
โอเค